ทีนี้เรามาดูเรื่องของอาหยงค่ะ อันนี้เป็นแก๊งคนจีนที่มาก่ออาชญากรรมข้ามชาติทั้งค้ามนุษย์ด้วย โดนข้อหาไปตั้งแต่ปี 64 นะคะ ก็คือปีที่แล้ว ประเด็นสำคัญก็คือรวบได้นี่เดี๋ยวเราจะบรรยายพฤติกรรมให้ดูนะคะว่าคนจีนที่มาเหมือนกับทำมาหากินในบ้านเราผิดกฎหมายเขาทำตัวกันยังไงนะนายหงเทียนหยงหรืออาหยงเนี่ยแหละอายุ 33 นะคะ ถูกกองบังคับการปราบปรามสืบสวนค่ะ จับกุมนะคะ หลังจากเจอว่าเขาเป็นหัวโจกนายทุนใหญ่เลยค่ะ ออกตังหลอกเหยื่อแรงงานไทยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์เนี่ยมาทำงานที่บ้านเราแล้วก็ส่งคนไปที่ประเทศเพื่อนบ้านด้วย
อืม
คือหลักๆเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ วิธีการคือโพสต์รับสมัครคนทำงานตามโซเชียลเสนอค่าตอบแทนสูง ถ้าเหยื่อหลงเชื่อก็ถูกบังคับให้ทำหน้าที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละค่ะ โทรศัพท์หลอกชาวบ้านเขาไปทั่ว ทีนี้ผู้เสียหายติดต่อขอความช่วยเหลือจากทางการไทย ช่วยได้ประมาณ 7 คนเป็นผู้หญิง 5 ผู้ชาย 2 ให้ข้อมูลแบบนี้นะเขาถูกบังคับทำงาน 12 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดค่ะ ต่อวันนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าทำงานไม่ได้ตามเป้า จะถูกส่งเข้าห้องขัง
อืม
หรือห้องดำทำร้ายร่างกาย จับโกนหัวด้วยนะคะ
ตำรวจโทเจียนที่
อืม
บางคนเอาไฟช็อตอย่างเงี้ยค่ะ
หลอกเหยื่อไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะตอนนี้อยู่ในห้อง
ถ้าเดินทางกลับประเทศต้องจ่ายตังค์ 50,000 บาท เพื่อไถ่ตัวเองออกมาค่ะ
สำหรับ
ครับ
ซึ่ง
อาหยงนะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า
บางคนทนไม่ไหวติดต่อให้ญาติเอารถเอาที่ดิน
ตำรวจเนี่ยติดตามจับมานานนะคะ
มาจำนองเพื่อไถ่ตัวเองออกไปเนี่ยแหละค่ะ
ปินแล้วก็พม่า รวม 19 คนเนี่ยค่ะมีการสมคบกันนะคะในการค้ามนุษย์ค่ะค้ามนุษย์ในทำงานที่ชายแดน
พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชค่ะผู้บัญชาการกองบัญชาการสอบสวนกลาง บอกว่าหลังสืบทราบว่าอาหยงเดินทางกลับเข้าไทย เอาตังค์ที่ได้จากการหลอกเงินมาเปิดค่ายมวยชื่อดัง และเป็นโปรโมเตอร์ในการแข่งขันต่อยมวยด้วยนะคะ
อืม
ลักษณะนี้คือเขาทำการฟอกเงินค่ะ
อืม
อาหยงเป็นผู้ต้องหาแต่เขาปฏิเสธทุกข้อหาไปฟังอาหยงดูค่ะ
ผมไม่เคยทำ
ไม่เคยทำเลยใช่ไหมครับไม่ได้หลอกเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยทำเลย ผมมีหลักฐานผมมีหลักฐานทุกอย่างที่ผมทำอะไรบ้าง
เราทำค่ายมวยเหรอคะ
แต่ ผมทำ
เราทำค่ายมวยเหรอ
พวกนี้เขาพูดเรื่องจับผมเรื่องอะไรผมยังไม่รู้เลย
แล้วเราความกล้าหลอกจริงไหม
คือเรายืนยันว่าเราไม่ได้ผิดถูกไหม
ผมยินยอม สาบานได้100%
เขาทำเป็นขบวนการนะคะตำรวจยืนยันว่าเป็นคดีค้ามนุษย์ข้ามชาติค่ะเพราะหลอกคนส่งข้ามแดนด้วยไปตามช่องทางธรรมชาติ เพื่อไปทำงานต่อที่ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
จนถึงฝั่งที่เป็นจุดนัดหมายของฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็จะมีตรงนั้นจะมีจุดปีนแล้วก็พม่า
เข้าข่ายความผิดและมีคนไทยคนจีนมาเลฟิลิปปินส์และพม่าถูกหลอกไปทำงานค่ะ อาหยงและเพื่อนคนจีน
รวม 19 คนเนี่ยค่ะมีการสมคบกันนะคะในการทำงานที่ชายแดน
ที่เป็นหัวหน้าแล้วก็เป็นนายทุนเนี่ยน่าจะเป็นอาหยงนะคะ
ครับ
อำเภอ
กับพวกเนี่ยถูกจับได้รวมกัน
แม่สอดจังหวัดตากนะคะ
7 คนตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลค่ะแต่ตามข่าวเขาบอกว่ามีรวมกันทั้งหมด
ผมมีหลักฐานทุกอย่างที่ผมทำอะไรบ้าง ผมทำ พวกนี้เขา
19 คนเลยนะคะ
เรื่องจับผมเรื่องอะไร
อืม
แล้วเส้นทางธรรมชาติที่ส่งคนข้ามแดนไปแบบผิดกฎหมายคือแถวแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยแหละค่ะ
หลายคน
ครับ
อยากจะเห็นหน้า
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8